วูอ่าก็สวัสดีครับทุกคน สวัสดีผมเบอร์รี่เกมเมอร์นะครับ ช่วงนี้ลิซ่ากำลังมาแรงนะครับ แต่ว่าไม่เกี่ยวคลิปนี้นะคลิปนี้ก็จะเป็นแบบคลิป คลิปยำนะ คลิปยำ คลิปซอยนะ ซอยยำยำเลยรวมๆกันไปเลยคือ คลิปไปเที่ยวอ่าเขายายเที่ยงนะ ไปกางเต็นท์มาเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมั้ง จำไม่ได้ ประมาณนั้น ประมาณสัปดาห์ที่แล้ว ผมไม่รู้จะตัดยังไงก็ เอาเป็นว่ารวมๆกันไปเลยแล้วกัน มัดมัดรวมๆกัน โป๊ะโยนเข้าไปใน YouTube ไปชมกันเลยดีกว่า อย่าพูดเยอะ เจ็บคอ พุ่ม
เตรียมไปยืนตรงนู้นหน่อยนึงไปยืนตรงไหนก็ได้พี่จะถ่ายวิดีโอแป๊บนึง
สวัสดีครับ ผมเบอร์รี่เกมเมอร์นะครับ วันนี้เรามากางเต็นท์อยู่ที่เขายายเที่ยงนะฮะม่อนชมดาวนะครับผม ตอนนี้กางเต็นท์ไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับพี่บีมนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วนะ สวัสดีกล้องหน่อยครับพี่
โย
โย นะสำหรับพี่ออฟนะ เต็นท์ instant นะครับกางง่าย คลายล็อกแล้วก็กางได้เลยนะอันนี้ง่ายๆเลย
นี่ข้างหน้าเหรอไม่ใช่
easy easy นะ
หาข้างหน้า
เหลือคลุมผ้าใบกันน้ำค้างนะ
ใช่ครับ อันนี้กำลังหาข้างหน้าอยู่
อือฮึ สงสัยลมจะเข้ากล้องบอกเลย เงี้ยวนะ แมวนะเจ้าถิ่นนะครับผม พี่เอ็นไม่เชื่อไหมนี่ <laughs> ไอ้ส้ม
เรียกปีเตอร์ทุกตัว
อะไรนะ ปีเตอร์ปีเตอร์นั่นแมงสาบหรือเปล่า เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับเต็นท์พี่อ๊อฟเดี๋ยวเหลือลงสมอนะ นิดหน่อย
เนี่ยยังหาผ้าใบข้างหน้าไม่เจอเลย
<laughs>
ข้างหน้าก็มีโลโก้พี่
นี่ไง
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวไปช่วยพี่บีมกางเต็นท์กันดีกว่า ตั้งกล้องเอส
ยิงแป้งหลังให้หน่อย
ตัวนี้ใช่ไหม ฟังไงวะเนี่ย มีตีตุ๊กแกก็ <laughs> แกล็อก ไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาฟังข้างหน้าก่อนดีกว่า
อ๋อพี่ใส่ผิด
แบบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยแหละ
รูป
นี่
ใช่ไหมเสานี้ต้อง
อ๋อนี่มันข้าง
นี่ต้องปักนี่ใช่ไหม
มันจะไอหัวดำๆอะครับพี่
เดี๋ยวเรามาดูวิธี
อีกด้านหนึ่งพี่
การกาง tarp นะ
เสาเสา
tarp คือ เต็นท์โล่งนะเต็นท์โล่งเอาไว้นั่งกินข้าวอะไรประมาณนี้ครับ มันคือ tarp เขาเรียก tarp นะ
ใช้ไงวะเชือกแม่ง ไม่ต้องรีบมา เงียนแม่งกลางไม่เป็น
ดึงเลย
ดึงไงวะ
ดึงไอ้นั่น กลางกันต่อ ดูวิวดูวิว ถ้ามีโดรนน้องเอ้ย โดรนน่าจะเอาลมไม่อยู่อะช่วงนี้ ไงบ้างพี่เหนื่อยไหมพี่ <laughs> ไม่พูดด้วย
ดึงดึงข้างๆมาหน่อย
โอเค นี่ใช่ไหม
เดี๋ยว
มันมีที่ล็อกข้างในไหมนี่
มี
มุดไปล็อก โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดเปิดแบบ time time lapse ดีกว่า time time lapse นะ ไปเปิดแบบ time lapse ดีกว่า ไป อ่าพี่ใครขนของขนของอ่ะ
ถ่ายถ่ายถ่าย เออ
นะ ไปไปไป เที่ยวไหนครับ <laughs> อ่าตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงแล้วหลังจากกลับไป รับแฟนนะครับแล้วก็มาเอาเต็นท์มากางนะครับผม ขนของก่อน นี่ เสียออฟครับเสียออฟ เสียขนของนะ
โคตรเยอะบอกตรง
ของ อะไรอีกไงเอากีตาร์ไปก่อนเลยพี่ ปลั๊กปลั๊กเสียบยังนี่
ปั๊บพี่เสียบแล้วอันนี้
อันนี้มีเพิ่มไหมหรือว่าจะเพิ่มตัวนั้นเอาไปทั้งสองแหละ
เนี่ยอันเนี้ยน่าเอาไป
เพื่อลากเพื่อลากเข้าเต็นท์เลย
แต่ไอตัวไฟไหม้อะไม่ต้องเอาไป
<laughs> เอามาเผื่อ ขากีตาร์เนี่ยเอาไปวางกีตาร์
นะ
อ่ะเดี๋ยว
เอาตัวนี้ก่อนพี่การ
Has <laughs> อารมณ์ก็จะพลุงพลังประมาณนี้ นะครับเสียบีมเสียบีม เสียบีมหลบกล้องอีกแล้ว ปืน เรื่อย
ทุ่มมาเลยเลิกงาน
ไม่รู้อ่ะมัน control ยากว่ะพูดยากว่ะ
อ๋อพรุ่งนี้เปิดประตู
เช้า จะเดาใจหมายากจะกัปตันอ่ะตัวนี้
ต้อง ต้องเข้ากันหมดสามเสาเลยถ้ามันทำ
อยู่ที่จีน อ้าว กันแล้วเอามือวัดหัวละ ตกลงพี่อาร์ไม่กลับใช่ไหมเนี่ย ครับ ในขณะที่ยังมีแสงเราก็จะเก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับผม
เออเก็บเลย อ่า ยิ้มโทษ
ฮะเซียนเซียนบีมนี่เซียนกลางเต็นท์ เซียนกลางเต็นท์
ไปใส่วะ
เอาแล้ว
มันจะถ่ายรูปอีก
เอามือตากล้องอ่ะ ให้ตายสิ
นี่ใส่แล้ว ไอ้ที่มาใส่ร่องเลยครับเดี๋ยวเพิ่ง
ใส่แล้วใช่ไหม
เอาเดี๋ยวใส่ใส่ร่องก่อน มาพี่ใส่เองไปถ่ายไปถ่าย
โอ้โห
ถ่ายเลย
อะไร โหดูบรรยากาศรอบๆครับ สุดครับ ทะเลหมอก ทะเลควันหรือเปล่าวะ
บีมเลื่อนไปหน่อยสไลด์ได้ไหม อย่าเพิ่งแน่นนะอันนี้ยังไม่ดึง ให้สไลด์สไลด์ตัว
หักป๊อก
ก้านนี้ไปหน่อย โอเค ไอ้เนี่ย
นี่
สไลด์ไปหน่อย
ต้องคลายเชือกก่อนเดี๋ยว
แน่นแน่นแน่น ครับจากหน้าเต็นท์ทางไหน ทางนี้ไหมหรือทางนู้น
ทางเดียวกันเดี๋ยวทางนู้นเดี๋ยว เอาช่องนี้เลยนะพี่ช่องลม ลงสมอฝั่งนี้ อารมณ์มันเหมือนมุ้งเนาะ แล้วมี
มันระบายลมไง
แล้วมีผ้าใบครอบอีกทีหนึ่ง
แต่เยอะ
<laughs> ครอบหัว
หัว
หาห่วงไม่เจอ
ไม่ได้นอนแน่เดี๋ยวก็กลับแล้วสักพักนึงอ่ะ
แล้วมันต้องไอ้นี่นี่หว่ามันต้องกางไอ้ตัวนี้อีกไหม
ใช่
สอดกลางไปมันสอดยังไงวะ
สอดข้างหน้าเหมือนอันนี้ไงไม่ใช่มันต้องสอด
เหรอ
เออมันจะเป็นอย่างนี้เลยทรงนี้เลย
ครับครับ
อันนี้แม่งมีโง่ด้วยอ่ะ
เป็นอย่างนั้นพี่มันจะเป็นเห็น
นี่มันเป็นทรงเหมือนกันนี่
นี่ปรมาจารย์ตัวจริงโชว์โชว์ skill
นี่ผมก็มีหลังหนึ่งอยู่ที่บ้าน
ใช่ไหม
กลางข้างหน้าใช่ไหม
สอดตรงเนี้ยพี่
ไหนครับ
สีเดียวกันเลย เอาไว้ลุย
สนามป่า
โคตรถึกบอกเลยตัวเนี้ย
มีหอยลุยอย่างเดียวสนามเดินป่า
หามันมา
แบบ น้ำท่วมยัง ไม่รู้สึกอะไรเลย
น้ำท่วมก็ปลิวไปกับน้ำครับ
น้ำท่วม
อ๋อนี่ข้างล่างมันมีให้ล็อก
น้ำท่วมก็จมจมน้ำคาเต็นท์อ่ะ
ก็ใส่นี่ด้วย อันนี้ไปถึงนี่หว่านี่ไงข้างหน้านี้มันมีให้ใส่อีกรูหนึ่งถูกไหม
ใช่ใช่
เออ
แจ๋วพี่
แล้วก็
ต้องงั้นดิวะ
Let's go
ต่อสมอตรงนี้
อือ
เหมือนกัน
เออต้องงั้นดิวะ
เหมือนทรง ทรงเดียวกันกับตัวนั้นเลย นี่ก็ต่อสมอเท่านี้
บอก
เพราะมันมีเสาเสาอีกสองเสานี่
เสามันจะเป็น
เอาบอลเลสไง
terrace
ทะเล
แต่ต้องต่อก่อนแล้วค่อยเปิด terrace
เปิดเลยแล้วตอกเลยแต่ไม่ได้นะต้องตอกต้องเข้าป่าต้องถอยหลังไปหน่อย ไอ้ปั๊มจะนอนตรงไหนข้างๆไง
เอาเอาสมอนี่สมอไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยมันจะต้องตอกไปไกลหน่อยต้องขยับออกไปนะ
ไม่ไม่ไกลพี่อันนี้มันอยู่ถึงแค่ตรงนี้
เอาเลยที่ปั๊มเล็กๆแต่เกมต้องขยับต้องขยับมาทางนี้หน่อย
ครับไม่งั้นก็ม้วนอย่างนั้นก็ได้
เกมขยับมานี่หน่อยขยับมานี่ จับตรงกลาง
เกมเขาก็มีกาวชีทแถมให้นี่
น้ำ
อ้าวเหรอ
ตรงรุ่นด้วย
เยสโลเอาอีกแล้วกูซื้อฟรี
ใช่ป่าวะ
<laughs> น่าจะใช่นะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ช่องนี้แหละอาม
อ้าวมันคืออะไรทางนั้นน่ะ
ซื้อให้ทำไมวะเนี่ย
อันนี้ terrace พื้นรองรองเท้าข้างหน้า terrace
อ๋อ
อ๋ออันนี้เอาไว้ อันนี้เอาไว้ให้ปั๊ม
กาวชีสเหมือนกันกาวชีสข้างหน้า
อันนี้เอาไว้ให้คนหนึ่งมากางเพราะเขาเต็นท์เล็กน้อย
ใช่
เอาแบบนั่งเล่นข้างหน้า
จบอ่ะมาเสา
พี่โซโล่เลยพี่
อืม
เอาสมอก่อน
ผมผมถ่ายรูปอยู่
ทำไง ใส่ไงวะ
สมอบก ผมมีกาวชีตตรงรุ่นอยู่นะในถัง
ไง
มันจะสองเมตรสิบคูณสองเมตรสิบพอดีเลยเต็นนี้
อืม
เอ้าในถุงไม่ได้
พี่จุดตะเกียง มืดแล้ว
ถุงถุงสมออยู่ไหน
ดูคร่าวๆนี่ก็ดูจะทำเป็นนะดูเขากลาง
มา อันหนึ่ง มีแค่ดาวกับฟ้า เริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหม
มันมีอีกแบบอีกรุ่นหนึ่งอ่ะเขาบอกรุ่นใหม่กว่านี้ที่มันเป็นสามเหลี่ยมออกมา
ทำไมไม่เอารุ่นใหม่ล่ะ
ผมชอบสีนี้ไง
อันนี้ซื้อที่ไหนเดอะมอลล์ป่ะ
เดอะมอลล์
ชั้นสองเขาได้ให้ติ๊กเกอร์มาป่ะ
เออ ไม่ได้ให้
แม่งมันเก็บไว้นี่หว่ากักเออ
ติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ
ของมันต้องมีแม่งกัก
กักไปขายต่อ
น้ำตับเต่าอยู่เลย
ครับ
ไม่รู้จะซื้อที่ไหนอะล่ำเดอะมอลล์เลยเดี๋ยว
หลังนี้ผมก็ซื้อเดอะมอลล์อันนี้เป็นล็อตใหม่นะนี่เพราะว่า
<laughs> นะ
ตรงตรงนั้นมันจะเป็นสกรีนรูปปลั๊ก
อืมเอาไปปักเข้าเหรอ
ใช่
<laughs> เต็นท์ต้องมีปลั๊กด้วยเหรอ
เฮ้ยทำไมอันนี้มัน
<laughs> ต้องพก generator ไปด้วยไหมเนี่ย
อ้าวทำไมอันนี้มันไม่ล็อกวะ
ใช่พี่
น่ะมันรูดอ่ะ
พี่เอาผิดผิดรูพี่ต้องเอารูสุดท้าย
อ้าว
พี่ต้องดึงเอา
เย้
อิส
นี่ว่าทำไมมันไม่ล็อก
ใส่ผิดรู
เออ
โอ้
เฮ้ย
พลาดแล้ว งี้ป่ะ
โอ้
ถือว่า มันเอาอยู่ไหมเนี่ย
โห พอมันดึงมันตึงไง
ล็อกล็อกล็อก เอาแน่นเลยพี่ ลมแรง แจ๋ว
ข้างหลังครับพี่
นี่ พี่จัดเลย
ดึงฝั่ง
ฝั่งนี้พี่ อันนั้นไม่ต้อง
ฝั่งเดียว
รันวงการไป ระดับนี้แล้วเสียสี่ปี
ไม่ต้อง <laughs> สี่สิบห้าองศาใช่ไหม การตอกสมอที่ถูกต้องนะ
ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวตอกไม่ตรงแล้วแบบคนเดินมาเตะ ก็จบ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วแบบกางเต็นท์นะครับผมนะ
ไวมาก
คนกลาง เดี๋ยวมาชมเต็นท์กันดีกว่า ครับเรามาดูวิธีการเปลี่ยนไส้นะเปลี่ยนไส้ตะเกียงนะ ไปไหนเนี่ย
ลม
หลบลม โอ้ต้องหลบลมด้วยวะใช่ไหมลูก ฮะ ชมวิวใช่ไหมชมวิวหน่อยวิวสวยน่ะเห็นไหม ไส้ตะเกียงก็ประมาณนี้เหมือนกระโปกเลยอะ
ศีรษะ พูดไม่เสียเลย
<laughs> กระโปกวัว ไข่วัวมั้ย เฮ้ยมันใหญ่ คนละไซส์ป่ะนี่
เดี๋ยวเผาแล้วมันเท่ากัน
อ๋อ
เหี้ยมือใหญ่แม่งทำยากใช่ไหม
ดูแสงเลย โชบโชบโชบ ไม่ได้กินน้ำมันแล้วอ่ะ อ๋อมันเป็นแบบนี้เองเหรอ เย็ดเก้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยเนี่ยตะเกียงตัวเนี้ย
เรียบร้อย
กระโปงขาดข้างนึง
เออขาดชิบหาย
<laughs>
เอาได้หน่อย
เฮ้ยได้อยู่มั้งได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ข้างบนร้อนไหมอย่างเงี้ย
ร้อนโคตรร้อนเลย ติดขี้ไข่ยานข้างนึงว่ะ
เอาฝั่งนึงไม่เห็นติดอ่ะ
มันยังไหม้ไม่หมด
อ๋อกำลังมากำลังเข้ารูปนะฮะสังเกตดูให้ดีนะครับผม รู้เห็นไหม ไข่ฝั่งขวากำลังเข้ารูปนะสำหรับฝั่งซ้ายก็เต็มพิกัดแล้วนะ มันกำลังเข้ารูปเนี่ย
ใช่
หดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
มันยังเหลือเก้าฝั่งนี้ยังไม่หมด ถ้ามันไหม้หมดปุ๊บมันจะให้แสงน้อย
อืม มันอย่างจ้าต้องโฟกัสใกล้ๆอ่ะ ได้ยินเสียงอะไรครับนี่คือเสียงน้ำมันน้ำมันก๊าซ เสียงแสงมันสวยป่ะ
เสร็จเก็บ โอเคไม่แตกเว้ย
<laughs> เนี่ย
สักพักเดินไปแตกไอ้เหี้ย
<laughs>
จบ
สะดุดแตก อากาศได้ปะ
ทำไมไฟเราเยอะจังทั้งตะเกียงทั้งอะไรเยอะ
ทั้งไฟไลฟ์สดก็มา S สู้ซ่าสู้ซ่ากันไปเลย
ได้ ได้ไหมไปทาง
ไฟมันแรงไปเปล่าวะพี่
นี่ จบก่อน
ดูแลจนถึงแบบว่าค่ำมืด เออ
เออหือสว่างขึ้นทันที
กี่พัน
ไอ้เจ้าว่าอยู่
เป็นไรอ่ะ
bye bye thank you
ครับผม
ผู้ช่วยในการแนะนำทาง วางยาพวกเรากันเองไม่เคยขึ้นเขาไง
หมู่บ้านมันอยู่เขา
บ้าหลาย
แต่ว่าไม่ได้ขึ้นเขาเป็นปีแล้ว
ยิ่งกว่าบ้านเราอีก
บ้านเราก็อยู่เขา
เขาเขายิ่งกว่าบ้านเราอีกนะ
ส่วนร่วมส่วนร่วมเนี่ยส่วนร่วมมาปั๊มดีเดียวส่วนร่วม
นี่ที่อะไรมือนึงถือขวดเบียร์
อยู่ได้ชวนมาเบียร์
มึงนี่ก็ทำยังไงปล่อยคลิปเลย
ปล่อยใจ เข้าข้างตัวเองทุกที
เดี๋ยวกูเป็นพระเอกมิวสิกก็ได้เอา
ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก รอที่ฝัน จะเฝ้ารอ เพราะคำว่ารัก จะมีให้เธอเท่านั้น
ลุ่งเลย
ในใจฉัน
อ้าวเจ๊
ไม่มีที่ว่างให้ใคร
ข้ายังไม่เป็นเลยดูลูกด้วย
อยากให้วันพรุ่งนี้
อะไรนะคะ ไม่ลื่นไม่ลื่น
เธอรับรู้และเข้าใจ
เออเดินลงมา
ไม่ว่ามีใคร ที่ต้องเดิน คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว เออเหอ ไข่ดาว
อืมไข่ดาวใส่หมู
<laughs> ตกใจเลย
อืม
ไข่กระทะ
อืม
ไข่หม้อ
ไข่โม่ ไข่โม่
เฮ้ยสุกแล้วพี่ ไม่ต้องกินสุกขนาดนั้น
ถูกไหม
สุกแล้ว
เอาเดี๋ยว
เห็นกล้องเห็นกล้องดารา ดาราจับกล้อง
กิ
นั่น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 
ตืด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 ยานอวกาศขึ้นแล้ว เอา ต้องใส่ส่วนผสมก่อนเนาะ
ไม่ได้ทำอะไรกูหากระป๋องแก๊สอยู่เนี่ย
เรียบร้อย อืม อันนี้ใช่ไหมที่หา
ขี้เกียจทำก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ มันต้อง
เอามาแล้วมันต้อง
เอามามันต้องเอาให้สุกเว้ยเออ
เทสเดย์
มอคค่าเย็น
<laughs> มันมีด้วยเหรอครับพี่
คาปูชิโน่ร้อน
สวัสดีครับตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะครับตอนเช้าที่ตื่นมาก็มีหมอก มีหมอก มีหมอกแต่ก็ไม่เยอะนะ แล้วก็จะมีอาหารเช้าข้างบนนะครับอาหารเช้า สำหรับทุกคนนะที่มา กางเต็นท์ตรงนี้ก็เอาอาหารเช้าลงมากินได้ ดู
เอาอาบน้ำแล้วเหรอ
หมอกอยู่นู้นทะเลหมอก
อ่าเรามานั่งซอยนะ
ตื่นมาไม่ทันหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอ้ไม่เป็นคนอยู่ไว้เย็นที่ด้วยอ่อนเลย
นี่การปั่นกาแฟนะผม
ปั่นให้ลูกหลานเขารู้ มอคค่าเย็น
เอาหน่อยเขาจะไปร้านเสื้อต้มมันนี้ เออเดี๋ยวเขาไปร้าน
มันคือการปลดปล่อย
เหี้ยคนดันทะลุไปถึงปากซอยอ่ะ
มึงก็พูดไปดักเว้ย
อืมสุกแล้ว อันนี้ใช่ไหม
กาแฟดำ
ก็กินได้แล้วนี่เนี่ย
กินได้แล้วก็เทใส่แก้วไง
เทใส่แก้วไง
เอาจัดไปใครเปิดก่อน
มันต้องแก้วที่ไม่ใช่พลาสติกนะ
นี่ไงทำ
น้องเต็ม
ต
อื
ดมันหกอ่ะพี่
อ ไม่เป็นไร ของเล่นมันเยอะ
กระทะเรามีหมูรวนเมื่อวาน
เออ
แล้วเรามีขนมปังด้วย
กู
โอเคลองกินข้าวเช้า
ใส่วาซาบิไหมล่ะ
แมว
อ่านี่ขนมปังฮะ
เบียร์มันจะโอเคไหม
กินได้
โอเคโอเคกินเลย
กินได้ถ้าแฟนพี่ขับรถพี่ก็กินแล้วแหละ
แฟนคลับ
อืม
กินไปเถอะอยากกินก็กิน
มึงเคยไหมกูวิ่งไปปุ๊บกระโดดสองตีน
กัดต่อยเบียร์ถอนแต่
เฮ้ยได้ยิน
ไม่ไม่มี
เช้าวันนี้
มันทำหน้าเหมือนมันเหงาเหงาไอ้ห่าเหมือนกูผิด
แฟนขับรถไม่ได้
ใช่
เอาก็น้ำเปล่ามากินหน่อยครับ
ไอ้วะ กูวิ่งไปกระโดดสองตีน
นี่ อย่างนี้จริงนะปั๊ม
เก่งแท้ๆนี่ ที่มีหม้อแบบที่มันดาดๆเนื้อได้ไหม
อีวีมันเต็มแล้วป่ะพี่ ไงเทใส่อันนั้นเหรอ
อันนี้ใช้ได้ มีก็นี่ไงหม้อนี้แหละจัดได้เดี๋ยวทำให้
อืม
อืมขยับวิ่งเนาะ
ค่อยๆทำอ่ะ
ห้ามดื้อนะ
หมดยัง
อุ้ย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 
เขาทำแบบกินกับอาหารเช้าเลย
มันไม่ใช่นี่นี่มันเป็น
อาหารเช้า
หมดแล้ว
ต่อนี่เมื่อกี้เตง
ออกมาก็แดกเลย หมดยัง
ตัวเหลืองๆอ่ะ
อืมเป็นถุงเลย
ต้องเติมไหมเนี่ย
แล้วเริ่มดิ แค่วางบนนี้มันเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
เอาเบียร์มา
ดูอาหารเช้ากันเดี๋ยวลงมาพี่อืม
ขนมปังเขาก็มี
ข้าวต้มขนมปัง
นั่งคอย คือร้อนใช่ไหม
ซื้อ
ไม่กล้ากินเลย กลัวไม่อร่อยแต่ไม่มีซอสนะลืม ไม่ได้เอาซอสมะเขือเทศโอ้เอาบ้านเรามะเขือเทศตั้งหลายขวด
อืม
อร่อยใช่ไหม
ร้อน
ไอ้บีม
อีกครับผมเบอร์รี่เกมเมอร์นะครับวันนี้ก็เป็นเช้าเช้าวันที่ที่วันที่เท่าไหร่วะ
อ่ะเดี๋ยวทำหม้อให้ สิบสอง
สอง
เช้าวันที่สิบสองนะครับอยู่บนเขายายเที่ยงนะ
ยูทูบเบอร์อะไรวะ
อยู่ยอดเขายายเที่ยงนะยูเทอร์เมาค้าง
ไม่บอกครับนี่วิธีการทำหมอกเตรียม
เออเดี๋ยวทำไข่ลวกให้
<laughs>
จุดมาสองชั่วโมงยังไม่ได้กิน
ไปดูช่างไฟช่างไฟจุดจุดไฟไม่ติด
สงสัยถึงมือเลยว่ะบีม
อืม
บีมไปลูกเสือ
กูว่างั้นแหละ
อันนี้ก็อยู่บน
บีม
เบียร์ถ่านออกเลย
อ่าม่อนชมดาวนะฮะบนเขายายเที่ยงนะครับผมก็บรรยากาศตอนเช้าดีมากนะ
เอาออกแล้ว เอาพัดลมไม่ได้พัดลมเองอยู่ไหน
อยู่ในเต็นท์นะ
ตื่นมาหกโมงก็ ตื่นมาดูหมอกแป๊บหนึ่งก็นอนต่อนะครับผม
ตกลูกเสือไปจุดไฟ
นี่ก็กำลังกินข้าวเช้าอยู่นะทำอาหารกินนะรอเก็บเต็นท์รอแดด แดดลงก่อนนะ เพื่อให้น้ำค้างที่เกาะอยู่เต็นท์มันระเหยไปก่อน ถ้ามันก็เก็บเลยเดี๋ยว ลาขึ้น โอเคเดี๋ยวไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
เกมหมาแกไปไหนแล้วเกม
นี่อยู่แถวนี้แหละ มันไปไหนหรอก เดี๋ยวเราไปดูเก็บเต็นท์ดีกว่า แล้วก็จะกลับกัน ไปเจอกันอีกทีตอนเก็บเต็นท์เลย
แล้วก็ปั่น
อันนี้มีดอะไร
แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่
ทำระเบิดอุ่นดี
แทนชงกาแฟ ด้วยความหว่าเหว บางคนก็ว่าแทนชงเพื่อเอาเท
อย่าไปหมุนแรงอาบน้ำ
สาวสาวเดินผ่านมา
กูกูเปิดไว้ให้อย่างดีเลย
ก็เลยพูดว่า
กูหมุนไว้พอดีตรงนั้นแล้วให้ดันขึ้น
ว่าชิบะเท
ก่อนกูขออีก